จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีจับมือหน่วยงานของจังหวัด เปิดหน่วยบริการประชาชนอำเภอยิ้มให้บริการไม่เว้นวันหยุดราชการ นายสฤษดิ์ วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดหน่วยบริการประชาชนอำเภอยิ้มโดยมีผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีตัวแทนจากหน่วยงานราชการร่วมเปิดหน่วยบริการประชาชนอำเภอยิ้มที่บริเวณชั้น G ลานอควาเรียมศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีการจัดตั้งเคาน์เตอร์บริการประชาชนในครั้งนี้ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีได้สนับสนุนการจัดหาเคาน์เตอร์บริการประชาชนโดยจัดสรรพื้นที่จำนวน 24 ตารางเมตรที่บริเวณชั้น G ของศูนย์การค้าเพื่อเป็นการเพิ่มหน่วยบริการให้ครอบคลุมความต้องการของประชาชนมากขึ้นเพื่อลดระยะเวลาในการให้บริการและอำเภอความสะดวกในการเดินทางไปติดต่อราชการของประชาชนซึ่งเป็นการเพิ่มช่องทางให้บริการภาครัฐอย่างหนึ่งโดยเฉพาะการให้ความร่วมมือการให้บริการกับภาคธุรกิจตามแนวทางประชารัฐด้วยสำหรับศูนย์บริการประชาชนอำเภอยิ้มเปิดให้บริการบริเวณชั้น G ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา 10:30 น.ถึงเวลา 18:30 น.มีหน่วยงานที่เข้าร่วมให้บริการประกอบด้วยสำนักงานทะเบียนอำเภอเมืองอุบลราชธานีให้บริการงานทะเบียนราษฎร งานบัตรประจำตัวประชาชนสำนักงานจัดหางานจังหวัดอุบลราชธานีให้บริการการขึ้นทะเบียนกรณีคนว่างงานการรับรายงานตัวกรณีคนว่างงานและสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีให้บริการการรับแจ้งเอกสารหายการรับชำระเบี้ยปรับ
ในส่วนของการถ่ายบัตรประชาชนนะครับจำนวน4ท่านนะครับซึ่งเดี๋ยวท่านผู้ว่าของเราเองนะครับ